รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับโหคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับผมเตรียมของดีของเด็ดนำมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าจะเป็นอะไรนะครับติดตามได้ในรายการครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ของไวรัสโควิด -19 ตอนนี้นะครับก็ยังวิกฤตอยู่นะครับใครที่สามารถทำงานที่บ้านได้ work from home นะครับก็อยู่บ้านกันไปก่อนนะครับใครที่ไม่สามารถนะครับก็ออกไปข้างนอกบ้านก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ทำให้รายการของเราเนี่ยไม่สามารถออกเดินทางไปถ่ายทำนอกสถานที่ได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ได้รวบรวมนะครับภาพบรรยากาศความประทับใจนะครับที่เราเคยไปเที่ยวกันมานำมามอบให้ทุกคนได้ดูกันอีกหนึ่งรอบกันเลยนะครับซึ่งสัปดาห์นี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่หัวหินกันหัวหินมีกิจกรรมสนุกๆนะครับร้านอาหารอร่อยๆและที่พักบรรยากาศดีๆให้ทุกคนได้ติดตามกันแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับติดตามได้ในรายการครับ คุณผู้ชมครับแล้วหนึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับนั่นก็คือนี่เลย SUP board มาทะเลทั้งทีนะครับแน่นอนผมก็อยากจะลองซะแล้ววันนี้ผมก็นัดคุณแพนไว้นะครับคุณแพนเขาจะมาบอกเคล็ดลับการเล่นที่ถูกต้องกันแต่ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแพนกันได้เลยครับตามมาครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่แพนแล้วนะครับพี่แพนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สมมุติว่าเขาไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเนี่ยมันเป็นกีฬาที่อันตรายขนาดไหนไหมครับ
ถ้าเกิดทะเลอย่างเราเนี่ยครับถือว่าไม่อันตรายเท่าไหร่ครับเพราะว่าทะเลหัวหินเราจะเป็นน้ำที่นิ่งมากครับผม
ครับ คำว่าอันตรายคือเผื่อมันพลิกคว่ำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วมาวันนี้ผมจะไม่ร่วงให้ทุกคนเห็นตามมาเลยครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงการขับรถ ATV ครับพี่ดุ๊กครับขับยากไหมครับพี่
ครับ โอ้ขับง่ายมากนะครับแต่เดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่แนะนำแป๊บเดียวเป็นครับผม
แป๊บเดียวเป็นเลย
ครับ ATV ของเรานะครับใช้ระบบเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อง่ายต่อการขับขี่เดี๋ยวเราลองขับขี่กันเลยไหมครับ
ครับ ครับ ได้ครับพี่ดุ๊กครับอ่ะ
ครับ อ่ะโอเคครับ
เดี๋ยวผมใส่หมวกกันน็อกแล้วพร้อมลุยแล้วครับทุกคนครับไปลุยกันเลยครับ
สำหรับที่นี่นะก็เป็นสนามเพนบอลนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของสนามชะอำ ATV Park นะครับ
ครับ
ก็สำหรับลูกค้าที่มาเล่นที่สนามนี้นะส่วนใหญ่เนี่ยที่มาส่วนใหญ่ 80-90% เป็นผู้เล่นมือใหม่
เดี๋ยวเราไปแต่งตัวเลยดีกว่า
ได้ครับ
พี่บัสเล่นกับผมไหมครับพี่
ได้ครับ
ได้เลยได้ครับ
ได้ฮะ
แล้วกำลังเสริมแล้วว่ายังไงเปลี่ยน Contact. หน่วยที่สองไปได้ ระวังปีกเอาไว้ด้วย ครับผม ล้อมพวกมัน ผมถูกยิง ต้องการความช่วยเหลือ Contact.
ครับวิธีการเล่นยิงธนูนี่ยากไหมครับพี่ดุ๊กครับ
ง่ายอีกแล้วครับ
ง่ายอีกแล้วเหรอครับ
ครับผมไม่มีอะไรเป็นเรื่องยากเลยนะครับถ้ายืนครับปลายเท้าเสมอกัน แยกเท้าออกให้สมดุลมากที่สุดก่อนการใส่ลูกก็คือไว้ใต้ลำตัวเราเสร็จแล้วเสียบเข้าไปที่กึ่งกลางของสายธนู ยืดแขนตึงตรงแล้วก็จับคันธนูแบบสบายๆนะครับครับมั่นใจแล้วก็ปล่อยสายไป
เฮ้ย กิจกรรมที่หัวหินนะครับเป็นยังไงครับทุกคนครับพร้อมสำหรับทุกครอบครัวที่จะได้ออกไปเที่ยวกันเลยนะครับแต่ว่ารอให้ สถานการณ์ของไวรัสโควิดดีขึ้นก่อนแล้วกันนะครับช่วงหน้านะครับผมก็มีร้านอาหารอร่อยๆนะครับที่หัวหินมาให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
นอกจากกิจกรรมที่ผมพาไปนะครับหัวหินก็มีอีกหลากหลายกิจกรรมเช่นกันเลยใครที่มานะครับลองหากิจกรรมสนุกๆทำกันนะครับแต่ว่าช่วงหน้านะครับผมก็เตรียมนะครับอาหารอร่อยๆมาเสิร์ฟให้ทุกคนกันจะมีร้านอะไรบ้างนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับร้านอาหารอร่อยๆพร้อมให้ทุกคนได้ดูกันแล้วแต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปดูได้เลยครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ Oceanside Beach Club and Restaurant นะครับโอ้โห อาหารอลังการมากครับคุณผู้ชมครับแล้วผมก็อยู่กับพี่ไก่พี่ไก่สวัสดีอีกรอบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น่าจะทานไม่หมดแล้วครับวันนี้ครับพี่ไก่
<chuckles>
โอ้โหนี่อาหารนี่คือปลากระพงทอดซอสอะไรนะครับพี่ไก่
ซอสตะไคร้ครับ
ซอสตะไคร้นี่
ครับ
ปูนิ่มชัวร์
ใช่ครับ
ปูนิ่มอะไรครับพี่ไก่
ปูนิ่มผัดพริกเกลือ
ปูนิ่มผัดพริกเกลือ
ครับ
แล้วนี่เป็น
ครับผม
ปลาหมึก
ปลาหมึกแดดเดียวทอดเปาะหอม เปาะหอมเนี่ยก็คือเป็นสมุนไพรไทยซึ่งมีความหอมพิเศษนะครับแล้วก็เมื่อทอดเสร็จแล้วก็โรยแล้วคลุกเคล้าลงไป
ครับ อื
ก็จะได้รสชาติของตัวปลาหมึกแดดเดียวนะครับกับความหอมของสมุนไพรเปาะหอม
ม ครับ วันนี้มีอะไรมาให้พวกเราทานกันบ้างครับพี่อุดม
ก็มาหัวหินเราก็ต้องอยากจะแนะนำ
ครับ
อาหารที่เป็นอาหารทะเลสดๆจากชาวบ้านเขาตะเกียบชาวประมงเขาตะเกียบตรงนั้นอันนี้คือเป็นปูจ๋า
ครับ ไหนครับ ปูจ๋า
ครับ ปกติเนี่ยเราใช้ปูทะเลปูดำแต่ตอนเนี้ยเราอยู่หัวหินปูม้าเยอะเราก็เลยเอาเนื้อปูม้ามาผสม
ครับ ครับ อืม อ๋อ
แล้วโรยด้วยไข่ทอดแล้วก็มีเครื่องเคียงน้ำ
ปู ครับ
อาจาด
อยากดูกั้งแล้วครับ ตัวใบเห้งเลยครับคุณผู้ชมครับ อันนี้คือกั้งกระดาน
กั้งกระดาน
ซึ่งชุบแป้งทอดมาแล้วนะครับ
ชุบแป้งทอดทอดกระเทียมพริกไทย
ทอดกันในพริกไทยนะครับคุณผู้ชมแล้วผมเป็นคนมือใหญ่ด้วยนะครับ <laughs> นี่ตัวเท่ามือ มีเมนูไหนอยากจะ present ก่อนไหมครับคุณทรายครับ
เอาเป็นว่าเมนูแรกเลยนะคะเมนูนี้ชื่อปลาหมึกน้ำดำค่ะ
ครับ ปลาหมึกน้ำดำ
ใช่ค่ะความพิเศษของเขาก็คือใช้ดีหมึกที่อยู่ในตัวหมึกเขาอะค่ะมาผัด ซึ่งใช้ตัวนี้ของเขามาผัด
อ๋อ ครับ
เลยออกมาเป็นสีดำประมาณนี้
เอาจริงบางร้านไม่เคยคิดที่เขาไม่เคยคิดจะเอาหมึกดำมาเลยนะ
ส่วนมากเมนูนี้จะไม่ค่อยมีที่ร้านอื่นอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โหไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
เมนูสุดท้ายก็คือ
แกงส้มปูทะเลไข่หน่อไม้เปรี้ยวนะคะ
แกงส้มปูทะเลไข่
ใช่
หน่อไม้เปรี้ยว
ใช่ค่ะค่ะ
นี่นะครับไข่ปูนี่โอ้โหใหญ่เลยเยอะเต็มที่เลย เดี๋ยวจะให้คุณวิวแนะนำอาหารหน่อยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับที่เตรียมมาให้เราวันนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะก่อนอื่นก็จะเป็นแกงเหลืองเนื้อปลากระพงนะคะใส่ยอดมะพร้าวค่ะ
แกงเหลืองเนื้อปลากระพง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใส่ยอดมะพร้าว
ใช่ค่ะ
อันนี้รสชาติจะเป็นยังไงครับคุณวิว
เป็นจัดจ้านนะคะเป็นพริกแกงจากทางพ่อครัวแม่ครัวที่มาจากทางใต้อะค่ะ
ผมนี่ให้ดูนะครับทุกคนครับให้ดูเนื้อปลากระพงก่อนมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาที่เมนูต่อไปเลยแล้วกันครับ
เมนูต่อไปก็เป็นหอยเชลล์ทรงเครื่องค่ะ
หอยเชลล์ทรงเครื่อง
ใช่ค่ะก็จะเป็นน้ำซอ
อ๋อที่ราดไว้อยู่แล้วนะครับนี่ให้ดูนะครับ
สราดด้วยนะคะแล้วก็เอานำไปเผาค่ะ
ครับ
แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟูดค่ะ
อ๋อทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ น่ากินกันเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับยังไงนะครับตอนนี้นะครับใครไปทานอาหารข้างนอกบ้านนะครับอย่าลืมกินร้อนช้อนกลางด้วยนะครับช่วงหน้านะครับผมก็รวมที่พักบรรยากาศดีๆนะครับในหัวหินมาให้ทุกคนได้ดูกันจะมีที่ไหนบ้างติดตามได้ช่วงหน้าครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมีหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมมาฝากทุกคนกันนะครับเข้าใกล้วันแม่นี้แล้วนะครับใครที่สนใจนะครับก็ไปที่เว็บไซต์เรารักแม่ .com นะครับไปที่เมนูดอกไม้ในพระนามาภิไธย capture ดอกไม้1ภาพนะครับที่คุณเนี่ยอยากจะมอบให้กับคุณแม่ของคุณนะครับ capture หรือ save มาแล้วนะครับก็ไปที่ Facebook Page ศิลปะดนตรีกวีวัฒนธรรมไทยนะครับนำภาพที่คุณ save ไว้นะครับแล้วก็นำไปคอมเมนต์นะครับใต้โพสต์กิจกรรมดอกไม้ของแม่แล้วก็อย่าลืมนะครับบรรยายความรู้สึกที่คุณมีต่อคุณแม่ของคุณนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมติด #เรารักแม่แล้วก็ #ดอกไม้ของแม่นะครับสุดท้ายอย่าลืมแชร์กิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมหมดเขตวันที่ 20 กรกฎาคมแล้วก็จะประกาศผลวันที่ 5 สิงหาคมครับ สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษานะครับใครที่สนใจนะครับก็ไปที่ Facebook Page ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงก็อยากเชิญชวนนะครับสมัครกันเข้ามาเยอะๆครับ
สมกับที่ติดทะเลเลยนะครับโอ้โหอาหารทะเลของแต่ละที่นี่ very good ยกนิ้วให้เลย ช่วงหน้านะครับ เราจะไปดูที่พักกันว่าที่พักของที่นี่เนี่ยเขาจะสบายขนาดไหน จะบรรยากาศดีขนาดไหนต้องติดตามได้ช่วงหน้าครับ
AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
บ้านคือพื้นที่ปลอดภัย เพื่อพร้อมกับทุกกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในบ้าน เพราะเชื้อแบคทีเรียเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าจากน้ำ อากาศ หรือสิ่งสกปรก ปกป้องคุณและคนที่คุณรักด้วยกระเบื้องไฮจีนิกไทล์กระเบื้องยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียจากคอตโต้ด้วยสารซิลเวอร์นาโนผสมผสานไปอย่างลวดลายของกระเบื้อง เมื่อเปรียบเทียบกับกระเบื้องทั่วไป กระเบื้องไฮจีนิกไทล์สามารถยับยั้งการเกิดเชื้อแบคทีเรียมากกว่า 90% ตลอดอายุการใช้งาน ปกป้องคุณและคนที่คุณรักจากเชื้อโรคตัวร้าย ให้ความปลอดภัยเริ่มต้นได้ที่บ้านของคุณ คอตโต้
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ผมมั่นใจเลยนะครับว่าคุณผู้ชมพร้อมที่จะไปเที่ยวทริปกับผมแล้วที่หัวหินนะครับ จะมีที่พักหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ อยากให้พี่ไก่ช่วยพาผมไปที่ห้องพักหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยฮะ ครับเดี๋ยวเชิญที่ห้องพักแล้วเดี๋ยวจะพาชมห้องแล้วก็บรรยากาศโดยรวมของโรงแรมนี้ให้ด้วยครับ
ได้เลยครับผมอันนี้เรียกว่าห้องสไตล์ไหนล่ะครับ
ครับ คือ อันนี้คือประเภทห้องเริ่มต้นนะฮะ
ครับ
ชื่อ Silk Sand เพราะฉะนั้นบรรยากาศของห้องก็จะออกโทนขาวทั้งหมด
ครับ เออ
นะฮะเป็น
ดูสบายๆมากเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าสไตล์ของโรงแรมเราเนี่ยเป็นสไตล์ของ minimal style
มีเตียงให้แบบมานั่งชิลๆข้างนอกด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ มีทั้งจากุชี่
ครับ
มีทั้งสระว่ายน้ำด้วย
ครับแถมมี steam ด้วยนะฮะใน
มี steam ด้วยเหรอครับ
ครับใน shower ด้วย
อันนี้คือเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วของที่พุทธรักษาเลยหรือเปล่าครับ
จริงๆมีอีกห้องหนึ่งที่ติดทะเลกว่านะครับลักษณะสไตล์คล้ายๆกันนะฮะชื่อ
ครับ ครับ
Lacana Beachfront Pool Villa
ก็ห้องนี้เป็นห้องรักโลกที่ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะครับเราดีไซน์ไว้สำหรับ
ครับ
เป็นเตียง2เตียงเตียง twin นะฮะ
เป็นเตียง twin นะครับ
แล้วก็เราจะมีเป็นเตียง double ก็มีฮะครับ
ครับ
คือเราจะเซตอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศาให้กับลูกค้าครับบอกว่าเนี่ยถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านี้มันก็จะกินพลังงานเรื่องของไฟ
อ๋อทำที่ ครับ
จะมีห้องนั่งเล่น
โอ้ใหญ่มาก
<laughs> แล้วห้องนอนใหญ่ก็จะมีระเบียงให้สำหรับออกไปนั่งพักผ่อนดูบรรยากาศของความร่มรื่นของภายในของบ้านทะเลดาวที่เป็นต้นไม้ร่มรื่นต้นไม้ใหญ่
โอ้ ครับ อ๋อ ครับ แต่ว่าความพิเศษของห้องนี้คือ
ห้องนอนใต้หลังคาสำหรับเด็กๆครับ
ห้องใต้หลังคา โอ้โห นี่ครับถ้าสมมุติผู้ใหญ่ผมสูง180นะครับก็ต้องก้มๆหน่อยโอ้แล้วก็มีเหมือนแบบได้มองวิวจากตรงนี้ด้วยนะพี่อุดมนะ
ครับ ครับ เห็นวิวสวนของรีสอร์ทฮะตรงนี้ให้ความร่มรื่น
ครับ
ได้ค่ะยังไงเดี๋ยวปุ๋ยขออนุญาตเป็นตัวแทนของโรงแรมวาระบูระนะเจ้าค่ะ
ครับ
พานำชมของโรงแรมด้วยเจ้าค่ะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้เลยเจ้าค่ะ
ตามมาเลยครับคุณผู้ชมครับ
รีสอร์ทของเรานะเจ้าค่ะก็จะเป็น colonial style เจ้าค่ะเพราะว่าจริงๆรีสอร์ทของเรานะคะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเทิดพระเกียรติพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่ 5 ของเรา พระองค์ได้มีโอกาสได้เสด็จประพาสทางยุโรปนะเจ้าค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ได้เริ่มนำวัฒนธรรมของทางยุโรปอะค่ะเข้ามาแล้วก็มาผสมผสานกับของไทยอะค่ะกลายเป็นสไตล์ colonial เจ้าค่ะที่จะโชว์วันนี้ก็คือจะเป็นห้องสวีทของเราเจ้าค่ะซึ่งห้องนี้ก็จะมีชื่อว่าห้องสุโขทัยเจ้าค่ะทางรีสอร์ทก็พยายามเก็บรายละเอียดของจังหวัดแต่ละจังหวัดนั้นๆเพื่อที่จะเป็นกิมมิคของแต่ละห้องอะเจ้าค่ะ
ครับ โอ้โห อันนี้คือ king size ใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะขนาด 6.5 ฟุตเจ้าค่ะ
6.5 ฟุตใหญ่มากๆอ๋อความเป็น bedroom suite นี่คือจะแยกระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนนะครับ
ใช่เลยเจ้าค่ะ
อยากถามว่าโซนโรงแรมนะครับมีห้องพักกี่ประเภทครับพี่ดุ๊ก
ครับ มีห้องพัก3ประเภทนะครับมีห้องพักเป็น
ครับ
Family
อืม
นะครับเป็น Deluxe
ครับ
นะครับแล้วก็เป็น Superior ครับ
สำหรับ Family นี่คือพักได้มากสุดกี่คนครับ
ได้4 คนครับถ้ามีเตียงเสริมได้ก็อีกสักหนึ่งก็เป็น5 ครับผมครับ
เป็น5 คนก็คือถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่
ครับ
คุณลูก
ครับ
เสริมเตียงให้เผื่อลูกเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็มาได้
ได้เลยครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็เป็น Deluxe นะครับแล้วก็จะอยู่ด้านล่างก็จะสะดวกต่อการดูวิวดูอะไรคือ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็คนที่เข้าออก ชั้นหนึ่งจะสะดวก นะครับพอเปิดออกไปก็นั่งฟังเพลงอะไรดูทุ่งนาดูการทำงานแบบวิถีธรรมชาติของท้องถิ่นที่นี่ครับผม
อาครับ โอ้โฮน่าเที่ยวมากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับยังไงนะครับยังไงก็รอให้สถานการณ์ของโควิดเนี่ยดีขึ้นก่อนแล้วค่อยออกไปเที่ยวกับพวกเราอีกรอบหนึ่งนะครับยังไงก็ตามนะครับช่วงนี้นะครับก็เป็นห่วงทุกคนเลยนะครับอย่าลืมนะครับใส่แมสตลอดเวลาและล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าโฟมล้างมือนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโตไลฟ์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ และสำนักงานกสทช.นะครับคุณผู้ชมครับวันพุธหน้ากลับมาเจอพวกเราใหม่นะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้วันพุธหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็เพิ่งเห็นเนี่ยนะ
ทีละไปเป็นทหารน่ะยิงนกมา
อายุ 66 ก็เพิ่งเห็นว่าทหารมาสร้างบ้านให้ชาวบ้านเนี่ย ไม่เคยมีแถวนี้ ดีใจมากเลยครับ
ใจปลื้มจนน้ำตาไหลแล้ว
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า